วันนี้เราจะย้อมผ้าสีดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับ มันก็ยังใส่โอเคอยู่นะครับ แต่สีมันซีดนะครับ กางเกง2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวสำคัญก็คือนี่ครับสีย้อมผ้านะครับ หาซื้อที่ตลาดนะครับ ซื้อที่ ร้านที่เป็น ขายอะไรเกี่ยวกับพวกซิปพวกไหมพรมพวกผ้ามีขายนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาซองละ7บาทนะครับ3ซอง20ก็ดูครับเขาก็จะใช้ปริมาณ1ซองต่อผ้า1ชิ้นนะครับ นี่ครับ วิธีทำเขาก็จะบอกอยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนมากก็จะต้อง ต้มน้ำก่อนนะครับ เราก็จะไปหาถังต้มมา แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมีแค่เกลือนะครับ เกลือ1กำมือนะครับ ต่อ1เสื้อผ้า1ชิ้นนะครับ เอาไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็มาก่อไฟก่อนนะครับ แล้วก็หาถังที่จะย้อมนะครับ ก็ต้องเป็นหม้อใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าส่วนมากเขาจะใช้ปิ๊บกันนะครับ ปิ๊บใส่ขนมนะครับ แต่พอดีผมไม่มีนะครับ ผมจะใช้อันนี้เป็น ฝาเครื่องปั๊มน้ำนะครับ เอามาสำรองใช้ก่อนนะครับ ขอยืมไปใช้ก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราต้มได้สักพักน้ำจะเดือดแล้วนะครับ ตามหลักนี่เขาจะต้องเอากางเกงไปต้มน้ำเปล่าก่อนนะครับ ผ้าที่เราจะย้อมนะครับ พอดีมันเป็นผ้าเก่าแล้วนะครับ คือมันไม่ต้องทำให้ผ้าอ่อนแล้วนะครับ คือเราจะผสมสีไปเลยนะครับ ครับผมจะทำการใส่สีไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นผ้าเก่าครับ เราไม่ต้องต้มก่อนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ใส่ไป1ซองนะครับ ก็ทิ้งไว้สักครู่นะครับ เดี๋ยวหาไม้มาคนนะครับ ครับไม้อะไรก็ได้ครับ คนไปเลยครับ ก็เอาให้ยาวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันใกล้ไปมันจะร้อนนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ ใส่เกลือลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นถุงใหญ่นะครับ อันนี้300กรัมนะครับ ก็จะแบ่งได้ประมาณ3กำมือนะครับ พอดีผ้าเราจะทำ3ชิ้นพอดีนะครับ เราก็จะใส่ไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับ เกลือก็จะไปช่วยให้สีนะครับ ไปยึดเกาะกับตัวผ้าได้แน่นได้ดีขึ้นนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ นี่ครับใส่ไปเท่านี้นะครับ1/3ก่อนนะครับ ก็ทำการคนต่อนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักต้มสักนาที2นาทีครับเดี๋ยวเราจะนำผ้าลงไปต้ม เลยนะครับ ครับผมหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ทำการเอาผ้าที่จะย้อมลงถังเลยนะครับ นะครับเป็นกางเกงยีนนะครับ จะเป็นผ้าชิ้นใหญ่นะครับ ก็หย่อนลงไปเลยครับ ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับให้สีมันค่อยๆซึมเข้าไปนะครับ อย่าโยนไปเป็นก้อนนะครับ ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับ สีมันจะค่อยๆกัดกินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ไม้กดให้จมไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการคนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้มทิ้งไว้นะครับ เขาจะให้ต้มทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็ใช้ไฟอ่อนๆต้มไว้นะครับไม่ต้อง ใช้ไฟแรงมากนะครับแค่น้ำให้พอเดือดนะครับ ก็ยิ่งนานก็จะมีเวลาที่ ยึดเกาะได้แน่นขึ้นนะครับก็อยู่ที่ระยะเวลา1ชั่วโมง ก็ค่อยๆทำไปครับสัก5นาที10นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาคนผ้าให้ฟื้นกลับด้านอีกทีนะครับ ครับเรามาลองดูสังเกตนะครับผ้าก็จะดำสวยอยู่นะครับ แต่เราต้องใช้ระยะเวลานานๆนะครับเพื่อความติดนานคงทนนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงนะครับต้มไปเรื่อยๆนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับ เวลาทำก็ใส่แมสด้วยนะครับเพราะว่ากลิ่นควันกลิ่นอะไรนี่มันเป็นสารเคมีนะครับ เซฟร่างกายตัวเองหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมต้มผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมจะทำการเอาออกแล้วนะครับปกติต้องทำถึง1ชั่วโมงนะครับ พอดีผมทำหลายตัวนะครับจะได้ประหยัดค่าเชื้อเพลิงแล้วก็ ประหยัดเวลาหลายๆอย่างนะครับถ้ามาตั้งทีละตัวเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะยกออกเลยนะครับ ก็ดูแล้วก็ น่าจะได้แล้วนะครับ มาดูชิ้นงานใกล้ๆนะครับ ก็น้ำก็จะออกมาดำๆแดงๆนะครับแต่ว่า ผ้ากางเกงยีนเราก็ ดำสนิทเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาออกมาจากหม้อต้มแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักให้น้ำสะเด็ดออก ทิ้งไว้สักครู่ พอเย็นลงก็เอาไปตากแดดได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องซักนะครับ พอมันแห้งแล้วค่อยเอาไปซักทีหลังนะครับ ครับ หลังจากซักตากเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูผลงานนะครับ อันนี้จะเป็นผ้าลินินผ้ามันนะครับ มันจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ส่วนเป็นผ้ายีนนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะกินอยู่ บ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นสีดำอย่างนี้มันจะ ดำเต็มไปเลยนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ นี่ครับกางเกงสีดำนะครับ สรุปว่าก็คือต้องใช้กับกางเกงสีดำหรือผ้าสีดำที่เป็นผ้าฝ้ายนะครับ ถ้าเป็นผ้ามันผ้าลินินแบบนี้มันจะไม่ติดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ